ยินดีต้อนรับ นายพินิจ ขุนนุ้ย ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา นายจิรศักดิ์ อนุพงศ์ ประธานศูนย์เครือข่ายการศึกษาที่ 7 นางสาวโสภาวงศ์ทอง นักวิชาการศึกษาชำนาญการ และนายฐิติธร บิลวาส ศึกษานิเทศก์ชำนาญการ ซึ่งเป็นคณะกรรมการติดตามการเปิดภาคเรียนตามมาตรการ และการจัดการเรียนการสอน ภาคเรียนที่ 1 รายงานผลการเปิดภาคเรียนตามมาตรการ และการจัดการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 โดยนายคเนพร จันทวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดควนยูง ศูนย์เครือข่ายที่ 7 อำเภอฉวาง ณ วันที่ 17 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2565 ประเด็นที่ 1 เร่งแก้ปัญหากลุ่มผู้เรียนที่ได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เนื่องจากนักเรียนมีภาวะการเรียนรู้ที่ถดถอย หลังจากสภาวะการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ทางโรงเรียนได้ดำเนินการแก้ปัญหากลุ่มผู้เรียนที่ได้รับผลกระทบดังนี้ 1. ประเมินสภาพแวดล้อมทั้งระบบ ตรวจสอบว่านักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน 2. มีการร่วมกันวางแผน เพื่อนำไปสู่การฟื้นฟูภาวะการเรียนรู้ ที่ถดถอยของนักเรียนทั้งโรงเรียน 3. สนับสนุนการพัฒนาวิชาชีพครู ส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเอง เพื่อผลิตสื่อมาเติมเต็มการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน 4. ช่วยเหลือนักเรียนลดช่องว่างการเรียน เพิ่มความยืดหยุ่นในการจัดการเรียนการสอน ให้ความสำคัญเป็นรายบุคคล มีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งเสริมกิจกรรมนันทนาการ เช่น กีฬา การละเล่นให้กับนักเรียน 5. ติดตามปรับปรุงและสะท้อนกลับ ประเด็นที่ 2 เสริมสร้างระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยของนักเรียนด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัย กระทรวงศึกษาธิการ MOE Safety Platform ทางโรงเรียนได้ส่งตัวแทนเข้ารับการอบรมทางไกล การใช้ระบบมาตรฐานความปลอดภัยกระทรวงศึกษาธิการ MOE Safety Platform จากนั้นได้ดำเนินการสร้างรหัสและเข้าสู่ระบบ และได้แต่งตั้งเจ้าหน้าที่แอดมิน SC Operator และ SC Action เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนที่ได้อบรม จากนั้นได้มีการประชาสัมพันธ์ให้แก่ผู้ปกครองและนักเรียนได้ทราบและเข้าใจ ถึงวิธีการเข้าใช้งานในระบบ ประเด็นที่ 3 ส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยและผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าถึงโอกาสทางการศึกษา และป้องกันการหลุดออกจากระบบ รวมทั้งช่วยเหลือเด็กออกกลางคันและเด็กพิการที่ค้นพบจากการปักหมุดบ้านเด็กพิการให้กลับสู่ระบบ ซึ่งทางโรงเรียนได้ดำเนินการคัดรายชื่อของเด็กที่อยู่ในเขตบริการของโรงเรียนจากทางอำเภอ เพื่อตรวจสอบว่ามีเด็กที่อายุถึงเกณฑ์ที่จะเข้ารับการศึกษาในระบบปฐมวัย และในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวนกี่คน มีการติดประกาศการรับสมัครนักเรียนเข้าเรียนในปีการศึกษา 2556 รวมทั้งประชาสัมพันธ์ในเว็บเพจของโรงเรียน เพื่อให้ผู้ปกครองรับทราบ นอกจากนี้คุณครูได้ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเด็กและพบว่า เด็กบางคนขาดความพร้อมด้านอุปกรณ์การเรียนและเครื่องแบบนักเรียน เนื่องจากครอบครัวมีรายได้น้อย ทางโรงเรียนได้มอบทุนการศึกษา และอุปกรณ์การเรียนเครื่องแบบนักเรียน เพื่อให้เด็กสามารถกลับมาเรียนได้ ประเด็นที่ 4 พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นสมรรถนะและการจัดทำกรอบหลักสูตร ทั้งจัดระบบการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองและศีลธรรมให้เหมาะสมตามวัยของผู้เรียน การพัฒนาผู้เรียนในแต่ละชั้นปี จัดสถานการณ์จากเรื่องราวใกล้ตัวไปสู่ไกลตัว เน้นการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดี ที่เข้าใจประวัติ ความเป็นมา บริบททางสังคมวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมในระดับครอบครัว จัดสถานการณ์ในบริบทของห้องเรียนและโรงเรียน โดยเน้นการจัดกิจกรรมให้เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมกับทางชุมชน เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม เช่น กิจกรรมวันมาฆบูชา ร่วมกันทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ฟังธรรม และกิจกรรมวันสารทเดือน 10 เป็นต้น ประเด็นที่ 5 จัดการอบรมครูโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน พร้อมกับการเสริมทักษะการสอนแบบออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพ จัดกิจกรรมการอบรมครูผู้สอนให้มีความรู้ความสามารถด้านเทคโนโลยี โดยใช้วิธีการเข้าอบรมหลักสูตรออนไลน์ เช่น หลักสูตรการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาการผลิตสื่อการสอนออนไลน์ การใช้โปรแกรม Google Forms Live Worksheets WordWall และ Canva โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 หลักสูตรการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ โดยสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการสอนออนไลน์อีกมากมาย ซึ่งขึ้นอยู่กับความสนใจของครูที่ต้องการศึกษาเพิ่มเติม เพื่อใช้โปรแกรมต่างๆในการเรียนการสอนออนไลน์ของนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ประเด็นที่ 6 สถานศึกษาได้ให้ความรู้แก่ครู ด้านการวางแผนและการสร้างวินัยด้านการเงิน และการออมเพื่อแก้ปัญหาหนี้สินครู ซึ่งจะมีการประชุมครูประจำเดือนทุกครั้ง ผู้อำนวยการได้สร้างความตระหนักและให้ความรู้กับคุณครูให้ดำรงชีวิตบนพื้นฐานของความพอเพียง หลีกเลี่ยงการสร้างหนี้สินที่เกินความจำเป็น ให้รู้จักอดออม ให้รู้จักบริหารเงินรายได้ของตนเองในแต่ละเดือน ให้มีเงินออมรายเดือนทุกเดือน เน้นการสร้างรายได้เสริม เช่น รับจ้างสอนพิเศษ สร้างอนาคตของตนเองโดยการปลูกพืชยืนต้นในระยะยาว เช่น การสร้างสวนปาล์ม สร้างสวนทุเรียน เป็นต้น ประเด็นที่ 7 ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ หรือที่เรียกว่า Active Learning มีการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้และสมรรถนะของผู้เรียนทุกระดับ จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ เป็นกระบวนการสร้างสถานการณ์ให้ผู้เรียนได้อ่าน พูด ฟัง คิด ทั้งการเรียนรู้เป็นรายบุคคล และการเรียนรู้แบบกลุ่ม เช่น ผู้สอนนำเกมเข้าบูรณาการในการเรียนการสอน การดูวิดีโอแล้วให้ผู้เรียนแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แบ่งปันความรู้ การฝึกปฏิบัติในสภาพจริง การเชื่อมโยงบทเรียนกับสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งใช้ได้ทั้งในขั้นตอนของการนำเข้าสู่บทเรียน ขั้นสอน ขั้นสรุป การมอบหมายงาน และขั้นการประเมินผล โดยผู้สอนจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติด้วยตนเอง การวัดการประเมินผลในการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม จะมีการประเมินผลตามสภาพจริง ไม่มุ่งเน้นการวัดด้วยข้อสอบเพียงอย่างเดียว แต่จะพิจารณาจากการบ้าน แบบฝึกหัด ผลงาน ชิ้นงาน การสอบถาม การสังเกต ความสามารถในการแก้ไขปัญหา และการแสดงออกจากการปฏิบัติในสภาพจริง ประเด็นที่ 8 มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการเรียนรู้ของผู้เรียนทุกระดับ โรงเรียนได้ติดตั้งทีวีและเครือข่ายอินเทอร์เน็ตทุกห้องเรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัล ทำให้เกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และยังมีห้องคอมพิวเตอร์ให้นักเรียนได้เรียนรู้และสืบหาข้อมูล หาความรู้เพิ่มเติมด้วยตนเอง เพื่อให้การเรียนรู้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และอาจนำไปสู่การสร้างสรรค์ชิ้นงาน หรือนวัตกรรมที่ผู้เรียนสนใจ ประเด็นที่ 9 ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้และคิดคำนวณได้ตามระดับชั้นทุกคน ดำเนินการโดยประเมินการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนทุกระดับชั้น วิเคราะห์สภาพการอ่านออกเขียนได้เป็นพื้นฐานสำคัญ เพื่อดำเนินงานจากนโยบายนำไปสู่การปฏิบัติเป็นนามธรรมและตามบริบทของโรงเรียน เนื่องจากภาวะการเรียนที่ถดถอย ทั้งวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์ ทางโรงเรียนกำลังดำเนินการโดย ให้นักเรียนปรับพื้นฐาน ฝึกอ่านและคัดลายมือจากคำศัพท์พื้นฐาน แต่งประโยคจากคำ แต่งเรื่องจากภาพที่กำหนดตามระดับชั้น กระตุ้นให้เด็กเกิดความเรียนรู้ในการรักการอ่าน เพื่อไม่ให้นักเรียนเกิดความเครียด และต่อยอดความรู้จากการอ่านได้ รวมทั้งวิชาคณิตศาสตร์ มีการจัดทำแบบฝึกหัดจากง่ายไปยากให้นักเรียนในแต่ละระดับชั้น หลังจากนั้นจัดทำแผนซ่อมเสริมตามลำดับ ประเด็นที่ 10 ผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษามีความปลอดภัยจากภัยพิบัติและภัยคุกคามทุกรูปแบบ ความปลอดภัยจากภัยพิบัติ 1. ให้ความรู้และจัดทำแผนซักซ้อมนักเรียนเกี่ยวกับการดับไฟหนีไฟ 2. ให้มีเจ้าหน้าที่อยู่เวรรักษาสถานที่ราชการอย่างเคร่งครัด 3. จัดทำป้ายแหล่งข้อมูลแจ้งเหตุฉุกเฉิน 4. ถ้าเกิดเหตุอัคคีภัย รายงานต้นสังกัดทันที 5. ให้ความรู้ในการปฏิบัติตนแก่นักเรียน ให้พ้นจากอันตราย 6. ตรวจสอบสภาพอาคารต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ดูแลสถานที่ให้สะอาด 7. ตัดแต่งกิ่งไม้ที่อยู่ใกล้อาคาร 8. ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศอย่างสม่ำเสมอ ความปลอดภัยจากภัยคุกคาม 1. ครูเฝ้าระวังป้อง ปราบนักเรียนที่มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และสถานที่จุดเสี่ยง โดยเฉพาะห้องน้ำและห้องเรียน 2. ให้ความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติตน และ พฤติกรรมที่พึงประสงค์ ด้านการวางตัว การคบเพื่อนต่างเพศ และการจัดการเรียนการสอนเรื่องเพศศึกษา 3. จัดบริการให้คำปรึกษาแก่นักเรียน 4. ใช้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในการช่วยเหลือนักเรียน 5. มีมาตรการป้องกัน ที่ได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายในการสอดส่องเฝ้าระวัง ความปลอดภัยจากภัยคุกคาม 6. จัดบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนให้ปลอดโปร่งไม่มีมุมอับ อันจะส่งผลต่อพฤติกรรมในทางที่ไม่เหมาะสมของนักเรียน 7. นำนักเรียนเข้าสู่การช่วยเหลือ โดยมีครูดูแลติดตามอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง 8. ประสานงานผู้ปกครองเพื่อให้ ความช่วยเหลือดูแล 9. จัดทำป้ายนิเทศและกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ 10. ควบคุมดูแลการนำข้อมูลข่าวสารและสื่อบันเทิงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศไม่ให้เข้ามาเผยแพร่ในสถานศึกษา ประเด็นที่ 11 ครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นครูยุคใหม่ มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยนำเทคนิคการสอนแบบ Active Learning ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ เรียนรู้อย่างมีปฏิสัมพันธ์ จนเกิดความรู้ความเข้าใจ สามารถวิเคราะห์สังเคราะห์ ประเมินค่าและสร้างสรรค์สื่อต่างๆ นักเรียนได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มความสามารถ
จากการทดลองไปเมื่อกี้มี4รูปแบบ ถ้าครูให้นักเรียนทำกระทง นักเรียนควรทำตามแบบไหนคะ1 2 3 หรือ4คะ แบบที่สี่แบบที่สี่มันเป็นยังไง เป็นถ้วย เป็นกระป๋อใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้เนื่องจากมันยังไง มันน่าจะน้ำหนักเยอะหรือว่าส่วนท้ายมันโค้งเยอะ นักเรียนสามารถปรับแต่งให้มันเป็นยังไง ให้มันแบนกว่านี้ได้ไหมเหมือนกับ เห็นไหมกระทงของเรามันก้นมันเป็นยังไง ก้นมันแบนใช่ไหมในส่วนของ ต้นกล้วยนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำกระทงจากดินน้ำมันที่เตรียมมาวันนี้นะคะ แล้ว หลังจากคาบนี้เราจะมาทำการทดลอง กระทงของใครลอย กระทงของใครจมนะคะ ให้ทำการเป็นกลุ่มนะคะเริ่มทำได้ค่ะ
ประเด็นที่ 12 สถานศึกษาจัดกิจกรรมที่เอื้อ ต่อการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ ในกระบวนการจัดการเรียน กระบวนการจัดการเรียนรู้ในหลักสูตรสถานศึกษา ได้นำศาสตร์พระราชามาบูรณาการในการเรียนการสอน โดยนำหลักปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรก ในทุกรายวิชา เพื่อให้นักเรียนมีเหตุผลไม่ประมาท มีการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา และนำ ไปประยุกต์ใช้ดำเนินในชีวิตได้ การสร้างความเข้มแข็งการนิเทศภายในสถานศึกษา ตามโครงการพัฒนาคุณภาพการนิเทศการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขต 2 ได้ดำเนินการจัดระบบนิเทศภายในสถานศึกษา โดยมีจุดมุ่งหมาย 2 ประการคือ 1. เพื่อแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 เพื่อให้นักเรียนระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 สามารถอ่านออกเขียนได้ นักเรียนระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 สามารถอ่านคล่องเขียนคล่อง โดยมอบหมายให้ครูประจำชั้นทุกชั้นทำหน้าที่สอนซ่อมเสริม เน้นการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน ในชั่วโมงสอนซ่อมเสริม โดยใช้สื่อและอุปกรณ์ที่ครูประจำชั้นผลิตขึ้นมาเอง หรือนำมาประยุกต์ใช้จากเว็บไซต์ต่างๆ 2. เพื่อแก้ปัญหา ภาวะการเรียนรู้ ถดถอย คุณภาพของผู้เรียน เนื่องจากสถานการณ์โควิดได้ระบาด เป็นเหตุให้โรงเรียนไม่สามารถเปิดสอนแบบออนไซต์ได้ ซึ่งเป็นระยะเวลายาวนาน 1 ปีเต็ม จนทำให้เกิดปัญหาการเรียนรู้ถดถอย ซึ่งทำให้นักเรียนเนี่ยมีความรู้ความสามารถต่ำกว่ามาตรฐานของผู้เรียนในแต่ละระดับชั้น ซึ่งทางโรงเรียนวัดควนยูงได้พบเจอปัญหานี้จึงได้ตระหนักและกำหนดแนวทางในการช่วยแก้ไขปัญหานี้ โดยวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และมอบหมายให้ครูประจำชั้น และครูประจำวิชาทุกคนทำหน้าที่สอนซ่อมเสริมตั้งแต่เดือนมิถุนายน ปี 2565 เป็นต้นมา มีการติดตามผล และประเมินผลอยู่เป็นระยะอย่างต่อเนื่อง เมื่อสิ้นปีการศึกษาจะสรุปผลการดำเนินงาน
หา หาจังหวัดนครสวรรค์หานครสวรรค์อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะโอเค
ทางโรงเรียนวัดควนยูงก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากครับ